จากความร่วมมือร่วมใจที่เข้มแข็งของคนในชุมชนนะครับ รวมไปถึงความช่วยเหลือจากวิทยากรที่มาลงพื้นที่จริงในวันนี้ จะเป็นไปในทิศทางใดออกมาในรูปแบบไหน เดี๋ยวเราไปฟังบทสรุปจากผลการวิเคราะห์จากวิทยากรของเรานะครับ รวมไปถึงผลตอบรับของคนในชุมชนด้วยครับ
ก็จากที่ได้ลงพื้นที่นะครับ ก็ปัญหาที่พบเนี่ยคือขมิ้นชันเนี่ยที่เกษตรกรปลูกไว้เนี่ย ไม่โตนะครับ แล้วก็ผลผลิตเนี่ยได้ค่อนข้างเล็กนะครับ แต่หลังจากการตรวจวิเคราะห์ดินเบื้องต้นนะครับ มีในเรื่องของค่า พี เอช นะครับ แล้วก็ในเรื่องของธาตุอาหารในดินเนี่ยมีอยู่น้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไนโตรเจน โพแทสเซียม แล้วก็ฟอสฟอรัสนะครับ ก็คือวิธีการแก้ไขนะครับ ก็คือให้เราทำปุ๋ยหมักนะครับ ต้องใช้อยู่ที่ประมาณ สอง ตันต่อไร่นะครับ แล้วก็ใช้น้ำหมักชีวภาพเนี่ยลงไปในดินด้วย เพื่อที่จะให้ช่วยย่อยสลายพวกอินทรีย์วัตถุต่างๆ พี่น้องเกษตรกรชุมชนอื่นนะครับ ที่ว่าประสบปัญหาแบบนี้อยู่นะครับ ท่านตอนเริ่มต้นนะครับ ให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยติดต่อเจ้าหน้าที่พัฒนาที่ดินนะครับ หรือว่าสถานีพัฒนาที่ดินเนี่ยในพื้นที่ของท่านที่ท่านทำการเกษตรอยู่ นะครับ ให้ช่วยเข้ามาลงในพื้นที่นะครับ แล้วก็เก็บดินเพื่อวิเคราะห์ดูข้อมูลต่างๆของดินที่เรามีอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารต่างๆ แล้วก็ค่าความเป็นกรดเป็นด่างเอ่ยนะครับ ต้องขอ ขอบคุณรายการก้าวไปด้วยกันนะครับ ช่องนิวสิบแปดนะครับ ที่มาลงพื้นที่นะครับ ดูปัญหาของพี่น้องเกษตรกร และประสานมาทางสถานีพัฒนาที่ดิน เพื่อที่ว่าเราจะเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่มีปัญหาเกี่ยวกับด้านทำการเกษตรนะครับ พัฒนาการทำการเกษตรอินทรีย์อย่างยั่งยืนครับ
ค่ะที่นี่นะคะศูนย์เรียนรู้และขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงบ้านชอนอุดมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ในการทำเกษตรผสมผสาน ซึ่งสมาชิกทั้งหมดเนี่ยนะคะก็จะมีอยู่ด้วยกัน สามสิบ คนนะคะสามหรือ สามสิบ ครัวเรือนนะคะ ซึ่งรายได้แต่ละครัวเรือนเนี่ยก็อยู่ประมาณประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะสำหรับปัญหาในชุมชนของเรานะคะ ตรงนี้ก็อย่างที่บอกนะคะเป็นพื้นที่ในการทำเกษตรผสมผสาน ซึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีพืชสมุนไพรสองตัวก็คือขมิ้นชันแล้วก็ฟ้าทลายโจรนะคะ ซึ่งเราไม่คิดว่าการปลูกเนี่ยจะมีปัญหา แต่สรุปแล้วก็คือเวลาเราปลูกแล้วมันเกิดปัญหาเนื่องจากว่าปลูกแล้วการเจริญเติบโตไม่ดีเท่าที่ควร หลังจากรายการก้าวไปด้วยกันนะคะ ได้ไปติดต่อกับสถานีพัฒนาที่ดินนะคะ ได้มาลงพื้นที่นะคะ ได้มาติดต่อให้ความรู้กับเกษตรกรในกลุ่มของเราทั้ง สามสิบ คนนี้นะคะ ก็รู้สึกขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้ให้โอกาสพวกเราได้มีโอกาสได้เรียนรู้ แล้วนำสิ่งที่ได้นี่ไปพัฒนาดินกับเราให้ให้ให้ดีขึ้น และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าอนาคตภายในข้างหน้านี้ขมิ้นชันของเรา แล้วก็ฟ้าทลายโจรคงจะงอกงามเป็นอย่างดี ขอบคุณค่ะ
ที่ผ่านมาเกษตรกรโดยเฉพาะที่นี่มีปัญหาเรื่องการปลูกพืชหลายชนิดเราปลูกแล้วไม่ได้ผลเท่าที่ควรโดยเฉพาะพืชสมุนไพรเช่นขมิ้นชันหรือฟ้าทลายโจรหลังจากรายการก้าวไปด้วยกันทราบปัญหาของเราก็ได้ไปติดต่อสถานี พัฒนาที่ดินเพื่อนำวิทยากรมาให้ความรู้กับเราซึ่งการนำให้ความรู้ตรงนี้ก็เป็นประโยชน์มากซึ่งเราได้ทราบสาเหตุว่าที่เราปลูกพืชสมุนไพรไม่ขึ้นหรือขึ้นน้อยหรือว่าไม่ได้ผลผลิตเท่าที่ควรสาเหตุมาจากดินเมื่อสถานีวิจัยพัฒนาที่ดินเข้ามาแล้วซึ่งให้ความรู้ตัวนี้เราก็สามารถไปปรับใช้ของเราเพื่อในอนาคตข้างหน้าพืชของเราหรือว่าพืชสมุนไพรเราจะได้ผลผลิตมากที่ดีขึ้นก็ต้องขอขอบคุณรายการก้าวไปด้วยกันและก็ขอบคุณช่องนิวสิบแปดที่มาลงพื้นที่ให้ความรู้กับเราซึ่งเป็นประโยชน์มากก็ขอขอบคุณมากครับ
สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณศูนย์การเรียนรู้และขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงชุมชนบ้านชอนอุดมมากๆนะครับรวมไปถึงวิทยากรจากสถานีพัฒนาที่ดินด้วยนะครับที่มาให้ความรู้กับพวกเราผมเชื่อนะครับว่าชุมชนไหนนะครับดูรายการของเราตั้งแต่ต้นจนจบนะครับจะต้องได้รับความรู้ไปอย่างมากแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาคุณภาพที่ดินนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของการทำการเกษตรเชิงซ้อนด้วยนะครับแต่ว่าเสียดายคุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับมาดูกันว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ชุมชนไหนกันต่อครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีกับรายการก้าวไปด้วยกันก้าวเพื่อการเรียนรู้สู่ชีวิตที่มั่นคงและยั่งยืนครับ การบำรุงดินเป็นการรักษาคุณภาพดินเพื่อให้ดินคงความอุดมสมบูรณ์จึงจำเป็นต้องได้รับความรู้ในเรื่องของการปรับปรุงดินอย่างถูกวิธีและสม่ำเสมอเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ในการเพาะปลูกให้ยั่งยืนครับ
นิวสิบแปด